Won't you stay with me?
วันนี้ก็อยู่ผมเตอร์สเตเกนครับ วันนี้จะมาขับเรื่องขับเครื่องบินกันนะครับผม ครับ ทั่วเมืองครับไม่รู้ว่าฝีมือการบินจะแย่แค่ไหนครับ ก็ไปดูกันเลย ครับผม เครื่องขึ้นแล้วครับ เครื่องบินเนี่ยเร็วมากครับผม ไปแป๊บเดียวก็เห็นว่าเป็นที่นู่นที่นี่แล้ว กราฟิกอาจจะมาช้านะครับ ก็บินสูงมากครับก็เอาลงต่ำๆครับ ก็กลัวบินชนตึกครับ ลองไปที่ CJ ครับเราจะไปที่บ้าน มันโดดร่มไม่ได้นะครับ โดดมาตายอย่างเดียวครับ ดึงครับนี่ครับ ถ้าอยากให้มันขึ้นก็ดึงลงครับ แต่ถ้าอยากให้มันลงก็ดึงขึ้นอย่างนี้ครับ ลงขึ้น ซ้ายขวาครับ อย่ากดตรงแถวๆนั้นครับ เพราะมันจะทำให้ลง
Hello?
เสียงเพลงก็สนุกดีฮะ
I don't know a Jonathan.
เร่งความเร็วครับ เครื่องบินเร็วมากครับ
Looking up for a job. How could you get in your way?
เราจะมาบินสำรวจป่าแถวนี้กันครับ
残念だ。
ไม่บินไปทะเลครับขี้เกียจบินยาว โห เครื่องบินเร็วมาก ดึงขึ้นนะครับ เพื่อความสูง บ้านใครแถวนี้วะ เราจะลองทำลีลาบินโหดนะครับ เย้ ตีลังกาหน่อยเว้ย เย้ มันมีตึกให้กระโดดร่มนะครับ ไม่รู้ว่าตึกไหนครับ การบินอ่ะแถวนี้ก็ต้องบินระมัดระวังด้วยนะครับ นี่ครับ ตึกที่สูงสุดครับที่คนมาโดดร่มกันเยอะๆครับ บินโชว์ skill เลยครับ ต้องวางแผนที่ครับ เราจะเอาเครื่องไปจอดแล้วครับ เราจะข้ามก่อนครับ มันจะ ดูไม่ดี จะดูทางไม่ค่อยเห็นนะครับ ครับ สนามบินทางไหน อ๋อ ทางนี้ นะครับ ต้องบินด้วยความเร็ว รถนะครับ รถเขาตอนนี้ใกล้ถึงสนามแล้วครับ สนามบินก็อยู่ตรงนี้นะครับผม ลงจอดแถวนี้เลย กดเบรกนะครับ ก่อนที่จะลงจอด ลงจอดไม่ได้ครับ ต้องไปขึ้นใหม่ครับ ต้องกลับใหม่ครับ ระวังชนสิ่งของนะครับผมในการบิน เออ เกือบเรียบร้อยครับผม เฮ้ย ปีก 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 ปีกไม่ทำงานนะครับผม ปีกมันหัก ต้องหาที่ลงแล้ว เครื่องบินเป็นอย่างนี้เขาปีกครับ เฮ้ย งั้นมันก็ลาไปแค่นี้ครับผม บ๊ายบาย
Oh, motherfucker.
What the fuck เครื่องบินก็ระเบิดไปที่เรียบร้อยครับ อยู่ห่างจากฝั่งไหม เลยจมน้ำตายครับ ก็วันนี้ก็ขอลาแค่นี้